มาจ้ามาจ้ามูสช็อกโกแลตเค้กสูตรในตำนานของ VIPS Station มาอีกแล้วนะคะทุกคน มาเริ่มกันที่ส่วนฐานกันเลยค่ะคุกกี้โอริโอนะคะบดบดบดแล้วก็ผสมกับเนยละลายได้เลยเราใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ผสมให้เข้ากันกุลงในพิมพ์ได้เลยแล้วก็กดให้แน่นนำแช่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวจ้าส่วนนี้ของเราเนี่ยเราจะไม่ได้ทิ้งครีมตัวคุกกี้นะ เราเอามาใช้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะบี้ครีมให้เขานุ่มกับตัววิปครีมนะคะ แบ่งใส่วิปปิ้งครีมลงไปนะผงโกโก้น้ำตาลทรายเติมลงไปอีกเล็กน้อยเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็ตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟให้ส่วนผสมเขาเดือดเลยค่ะ จากนั้นก็เอาออกมากรองๆสักเล็กน้อยเพื่อความเรียบเนียนใส่ตัวดาร์กช็อกโกแลต 70%ลงไป คนผสมให้เขาเข้ากัน เติมครีมอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราแบ่งเอาไว้ประมาณ 150 กรัมเป็นการ cool down ตัวช็อกโกแลตของเรานะ เทใส่ในส่วนของฐานโอริโอที่เราทำเอาไว้แช่ตู้เย็นไว้เสร็จตัวแล้วนะจะเทลงไปเลยแช่ตู้เย็นกันไปยาวๆค่ะอย่างน้อยนะคะ 3-4 ชั่วโมงนะจ๊ะแช่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเอาผ้าอุ่นๆนะคะ มาประคบค่อยๆลูดพิมพ์ลงจ้า มันก็จะออกแบบ easy ง่ายได้แบบนี้เลยจ้า top ด้วยน้ำตาลไอซิ่งหรือน้ำตาลโดนัทก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันความชื้นนะก่อนที่จะลงทับด้วยผงโกโก้เจ้มจนของเราจ้า ตัดเสิร์ฟนะคะ ตามชอบได้เลยจ้า
คำโตๆเลย เข้มข้นโคตรๆตัวหวายนะ พอรู้สึกว่าใส่ครีมโอริโอลงไปอ่ะมันเจอกับฐานโอริโออ่ะทำให้เรารู้สึกว่ากลิ่นและส่วนของตัวน้องคุกกี้คนนี้หลงเหลืออยู่ในนี้นะ ซึ่งก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะไม่ใส่อะไรเงี้ยก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เพราะว่าหวายแค่เสียดายครีมที่มันเหลือ
หวังว่าจะชอบกันนะ ใครทำเสร็จแล้วยังไงก็ส่งการบ้านมาอวดกันได้นะ